สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Minecraft ในโหมดไม่ใช่ เฮ้ย เราไม่ได้ทำอย่างนั้น มา เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ท่านผู้ชมรู้จัก รีซอสแพค หรือเปล่าครับ ใช่แล้ว มันก็คือสิ่งที่จะเปลี่ยน texture ในเกม Minecraft แล้วก็เสียงภายในเกม Minecraft ให้มันมีอะไรแตกต่างจากของเดิมที่มันให้มานะครับนะ ก็อย่างเช่น texture ใบไม้ แล้วก็ texture ก้อนหินตรงนั้นนะครับนะ ถ้าถามว่า texture มันคืออะไรนะครับนะ texture มันก็คือรายละเอียดของบล็อกต่างๆในเกม Minecraft ก็อย่างเช่นเจ้าบล็อกฟางตรงนั้น บล็อกหินตรงนั้น แล้วก็บล็อกใบไม้ตรงนั้น เดี๋ยว ไม่ใช่ ผมพูดไปแล้วเหรอเมื่อกี้ มา ซึ่งคำว่า Resource Pack นะครับนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูก็ได้ อาจจะคุ้นคำว่า Texture Pack อะไรประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งไอ้ Resource Pack นี่มันก็คือการเอา Texture Pack แล้วก็ Texture Pack เสียงมารวมกันนะครับนะ ถ้าถามว่า Texture Pack เสียงมันคืออะไรนะครับนะ ก็คือมันก็เป็นเสียงนะครับ แต่เป็นเสียงแบบใหม่ อย่างเช่นเราทุบใบไม้ มันก็จะเป็นเสียงใหม่นะครับนะ ไม่ใช่เสียงที่ผมทุบไปเมื่อกี้ นะครับนะ ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูเฉย ก็ลองจินตนาการเองแล้วกัน โอเค ในวันนี้นะครับนะ ผมก็จะพาไปดู 5 Texture Pack ในเกม Minecraft ที่เป็นตำนานสำหรับผม มันจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ไปดูกันเลย ไป เย่สำหรับผมนะ Texture ที่ 1 Texture นี้ก็อาจจะไม่ใช่ Texture เก่าอะไรมากนะครับผมนะ และก็เป็น Texture หนึ่งที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้เล่นกันนะครับนะ เนื่องจากว่าความเรียบง่ายของมันนั่นเอง ซึ่ง Texture นั้นก็คือ Faithful Resource Pack มันก็อาจจะไม่ได้ต่างจากของเดิมมากเท่าไหร่นะครับนะ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือรายละเอียดนั่นเอง เอาที่สังเกตง่ายที่สุดก็คงจะเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของคุณหรือไม่ก็อาวุธเนี่ยแหละ มันดูเรียบขึ้นแล้วก็ละมุนขึ้น ถ้าว่ากันตามตรง texture นี้ก็อาจจะไม่ได้ต่างจากของเดิมมากนัก จึงทำให้สังเกตไอเทมหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ง่าย ส่วนตัวผมก็ชอบนะ ถ้าถามว่าการใช้งานจริงๆมันเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าไอเทมหรือบล็อกต่างๆ มันสังเกตง่ายขึ้นสำหรับผมนะ และบางไอเทมที่มันดูน่าเกลียดใน texture หลักก็ถูกปรับให้ดูสบายตาขึ้น แต่ก็ไม่ได้ต่างจากของเดิมมากนัก และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ texture เดิมอยู่แล้ว texture นี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณเลย texture ที่ 2 ท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็น texture pack นี้อย่าตกใจนะครับ มันคือ texture pack ที่หลายๆคนที่แบบโหลด Minecraft ฟรีอะไรอย่างเงี้ย เอามาใช้กัน <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ซึ่ง texture pack นั่นก็คือ Spec Pure BD Craft ถ้าใคร get มุกนี้ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็แบบว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว ซึ่งถ้าใครเล่นเกม Minecraft มานานก็อาจจะเห็นผ่านตากันบ้างนะครับนะสำหรับ texture นี้ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างความเป็นตำนานของมัน ก็อย่างเช่น ดวงอาทิตย์รูปห้าเหลี่ยม หรือไม่ก็หน้าเมนูเลือกใช้ของเป็นต้น ซึ่งจุดเด่นที่ผมเห็นได้ชัดมันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ เท่าที่ผมคิดออกนะ ในเวอร์ชันเก่า ถ้าจะว่ากันตามตรง texture นี้ก็จะมีลักษณะพิเศษนะครับนะที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานั่นคือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งมันก็คือศิลปะของ texture นี้ และไอเทมต่างๆ หรืออุปกรณ์ทำมาหากินของคุณ texture นี้ก็จะมีลักษณะพิเศษนะครับนะ ก็อาจจะต่างจากเดิมเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต้องห่วง texture นี้ไอเทมหรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังคงเขาเดิมไว้อยู่ อาจจะไม่ต้องปรับตัวมากนัก texture ที่ 3 เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกม นั่นคือที่มาที่ผมรู้จัก texture นี้ เป็น texture ที่ดูเรียบง่ายและสบายตามากที่สุดในบรรดา texture ทั้งหมดที่ผมเอามานำเสนอ ซึ่ง texture นั้นก็คือ OCD Texture Pack เป็นอีกหนึ่ง Texture Pack ในตำนานที่ผมชอบที่สุด เพราะมันสวยในรูปแบบของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดมันเล่นแล้วไม่ lag ด้วย ซึ่งก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับนะสำหรับ Texture นี้ ก็เป็นอีก Texture หนึ่งที่มีความน่ารักมาก ผมชอบนะ คือแบบมันน่ารักดีอะแล้วมันเล่นไม่ lag ด้วย <laughs> มันคือข้อดีอะไรวะเนี่ย ขนาดใน Nether มันยังดูมุ้งมิ้งเลย และในส่วนของอุปกรณ์ทำมาหากิน มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมนะ และไอเทมบางประเภทก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับนะ ก็อย่างเช่นเค้กเนี่ยแหละมั้งที่ผมสังเกตได้ หน้าหม่ำขึ้นเยอะเลย ในส่วนของแร่ที่ยังไม่ได้ขุด ก็จะมีเอฟเฟกต์ระยิบระยับออกมานะครับนะ เป็นระบบ texture ที่ผมชอบมาก ทำให้ทุกแร่ดูมีค่าขึ้น ไม่แบ่งแยกชนชั้น texture ที่ 4 ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ คุ้นๆไหมครับคำนี้ ใช่แล้ว มันจะเป็น texture pack อื่นไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก texture pack นี้ ซึ่ง texture pack นั้นก็คือ Good Morning Craft ใครที่เคยดูตำนาน 4826 ก็น่าจะรู้จัก texture pack นี้ดี เป็น the best ของ texture pack ที่ผมชอบเลย แต่ก็น่าเสียดายที่ texture นี้ถูกหยุดอัปเดตไปนานแล้ว บล็อกใหม่ๆ หรือไอเทมใหม่ๆ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม texture นี้ก็จะไม่ support นะครับนะ แต่เกมก็ยังเล่นได้อยู่ และสิ่งที่น่าคุ้นเคยสำหรับ texture นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นไอเทมชิ้นนี้ครับ นั่นก็คือ Torch นั่นเอง ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนเทียน ดูแล้วก็เท่ไปอีกแบบ แต่ก็น่ารักดี ในส่วนอุปกรณ์ทำมาหากิน texture นี้ก็อาจจะต่างจากของเดิมอยู่พอสมควร แต่ก็สังเกตได้ไม่ยาก และในส่วนไอเทมประเภทอาหาร ก็จะถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นอาหารประเภท breakfast มากยิ่งขึ้น หรือก็คืออาหารเช้านั่นเอง ในส่วนของแร่ที่ยังไม่ได้ขุด ถ้าเล่นใหม่ๆ ก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่ก็เป็นอะไรที่แปลกตาดี ดูแล้วน่าขุดทุกแร่เลย และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ texture นี้นั่นก็คือ ดวงจันทร์หน้ายิ้มนั่นเอง จะว่าไปแล้วใน Nether ซอมบี้ pigman มันดูเหมือนยักษ์ยังไงไม่รู้เลย หรือว่าผมแค่คิดไปเองว่า texture ที่ 5 มาถึง texture สุดท้ายกันแล้ว ซึ่งถ้าเทียบกับ texture อื่น texture นี้ตำนานกว่า texture ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดแน่นอน ซึ่ง texture นั้นก็คือ ลองทายดูครับท่านผู้ชมนะ ผมให้เวลา 3 2 1แท้ๆทายถูกกันไหมเอ่ย ซึ่งมันก็คือ Texture Pack Minecraft ในเวอร์ชัน Alpha นั่นเอง สังเกตที่สีบล็อกหญ้าได้ครับท่านผู้ชมนะ มันเขียวได้สะใจมากเลย และความเขียวของใบไม้ครับท่านผู้ชมนะ มันเขียวแบบสุดๆไปเลย มาดูฝั่งของอาหารกันบ้างนะครับนะ เนื้อหมูกับสเต็กวัวนี่อันเดียวกันเลย และต้องมีขอบดำด้วย นี่สินะที่เรียกว่าอัลฟาและขวานใน Texture Alpha ก็จะมีอยู่ 2 คม ไอเทมอื่นทิ้งไปเลย ในส่วนของ Cobblestone ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ มันดูน่าเกลียดขึ้นเยอะเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเวอร์ชันอัลฟาโอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะครับ มาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่